เป็นการถามตอบปัญหา ธรรมะนะฮะ สำหรับโยมที่ฝากคำถามไว้ตาม <coughs> ช่องทางต่างๆนะ เชิญคำถามนะ
กราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ คำถามจากคุณรัศดา มี3คำถามนะเจ้าค่ะ คำถามแรก สมถะกับวิปัสสนา ส่วนมากพระจะสอนตามตำราว่า สมถะการข่มใจ หินทับหญ้า แต่ถ้าคนปฏิบัติเองจริงๆ จะรู้ว่าสมถะกับวิปัสสนาเป็นของคู่กันจริงไหมคะ หรือหนูคิดไปเอง เพราะเมื่อได้สมถะจิตนิ่ง เราก็เหมือนจะคิดได้ โดยเรียกว่าวิปัสสนา คือการรู้เห็น เห็นแจ้งแทงตลอด เป็นความเข้าใจที่ถูกต้องไหมคะ
คุณเข้าใจถูกในบางส่วนนะ สมถะกับวิปัสสนาคู่กันจริงๆสำหรับนักภาวนาเนี่ยเราจะเห็นเอง ว่ามันสลับกันเกิดขึ้นแต่ว่าวิปัสสนาไม่ใช่การคิดเอา นะไม่ใช่การ ที่จิตสงบแล้วเป็นคิดเรื่องโน้นเรื่องนี้แล้วก็ทะลุปลุกโป่งไปหมดเลยไม่ใช่เรื่องของการคิด นะ การที่เมื่อจิตสงบแล้วเข้าไปรู้เห็นตามความเป็นจริง นะ คำว่าตามความเป็นจริงคือรู้ว่ารูปเป็นยังไงนามเป็นยังไง ความเกิดขึ้นความดับไปเป็นยังไง ความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นยังไงไม่ใช่เรื่องของการคิด มันเป็นการเข้าไปรู้เห็นโดยตรง ซึ่งอาจจะเรียกชื่อไม่ถูกสักชื่อเลยก็ได้ นะ ถ้าเห็นความเป็นไตรลักษณ์อย่างนี้ได้ก็แปลว่าขณะนี้เรากำลังเจริญวิปัสสนาอยู่ นะเพราะว่าสมถะเองเนี่ยเวลาเกิดขึ้น นะมักจะเห็นความแตกต่างจากไตรลักษณ์นะก็คือเห็นว่ามันเที่ยงมันเป็นสุขมันเป็นอัตตาตัวตนอยู่ นะทีนี้พอจิตสงบจากกำลังของสมถะแล้วเนี่ย มันทำให้เราสามารถที่จะเข้าไปรู้เห็นตามความเป็นจริงได้ง่าย นะคำว่าสงบในความหมายของอาตมาก็คือเมื่อถอนออกจากฌาน นะต้องถอนออกมาจากฌานเสียก่อนจนกระทั่ง นะจิตอยู่ในระดับของคณิกะสมาธิ นะ ขณะนั้นเองก็เข้าไปเห็นว่า กายใจเราทำงานอยู่อย่างไงอารมณ์ที่มากระทบกับกายใจทำงานอยู่อย่างไร มันเกิดขึ้นดับไปยังไงนะมันเปลี่ยนแปลง อย่างไรเป็นต้นอันนี้ก็เรียกว่าเป็นการเจริญวิปัสสนาจึงจะเกิดปัญญารู้ว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา นะแต่ไม่ใช่เป็นการคิดเรื่องใดเรื่องหนึ่งอย่างเช่นพอจิตสงบ ตั้งมั่นดีแล้วก็ปรุงแต่งมาในเรื่องของ พระไตรปิฎกมั่งนะเรื่องหรือแม้กระทั่งเรื่องของอนิจจังทุกขังอนัตตาเราคิดเอาว่ามันเป็นอย่างงู้นอย่างนี้โดยที่เขาไม่ได้ไปมีประสบการณ์ตรงจริงๆอย่างนั้นไม่ได้เรียกว่าวิปัสสนานะ
มีพระบอกว่าสมถะกับวิปัสสนาเป็นคนละเรื่องอยากทราบจากผู้ปฏิบัติจริงๆว่าความเข้าใจที่ถูกต้องคืออะไร
นะ ที่จริงแล้วเนี่ยถ้าจะพูดคนละเรื่องก็ได้ถ้าจะบอกว่าเป็นเรื่องเดียวกันก็ได้นะสิ่งที่พระเจ้า นะสอนพระสงฆ์ไว้ว่านะ พระเราเนี่ยต้องมีความรู้ทั้งสองด้านมีธุระสองอย่าง นะคือคันถธุระอย่างหนึ่งวิปัสสนาธุระอย่างหนึ่งคำว่าคันถธุระก็คือรู้เรื่องของ วิชาการหรือรู้เรื่องของสิ่งที่พระเจ้าสอนเอาไว้นะพระสูตรพระอภิธรรมพระวินัยทั้งหลายที่พระเจ้าสอนไว้เนี่ยเป็นยังไงอันนี้ก็เรียกว่าคันถธุระ นะส่วนวิปัสสนาธุระนั้นท่านมุ่งไปที่ทั้งสมถะและวิปัสสนา นะถ้าจะพูดในมุมนี้ก็ต้องบอกว่าสมถะและวิปัสสนาเป็นเรื่องเดียวกัน แต่ถ้าในแง่ของการปฏิบัติแล้ว นะแม้สมถะและวิปัสสนาจะสลับกันเกิดขึ้น ในผู้ปฏิบัติก็ตามแต่ว่า ก็เป็นคนละเรื่องเดียวกันเพราะจุดมุ่งหมายต่างกันต่างกันยังไงสมถะเป้าหมายคือฌาน นะส่วนวิปัสสนาเป้าหมายคือญาณนี่คือความต่างญาณนั่นคือตัวปัญญา นะฌานคือความสงบตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์เดียวส่วนญาณคือปัญญาที่เข้าไปรู้เห็นตามความเป็นจริงของรูปของนามอันนี้คือความต่าง นะเพราะฉะนั้นก็จะบอกว่าเรื่องเดียวกันก็ได้ในแง่ของปริยัติ นะถ้า คนละเรื่องก็ได้ในแง่ของการปฏิบัตินะ
นะคะทำไมคนถึงคิดว่าเราปฏิบัติเคร่งเครียดเพราะเราก็เคร่งปกติคะ
เคร่งปกติ ก็ถ้าเคร่งปกติอยู่แล้วก็ทำไปเถอะนะแต่อย่าเครียดกันแล้วกัน นะเคร่งกับเครียดนี่คนละเรื่องนะ เคร่งก็คือพยายามที่จะรักษาศีลพยายามที่จะทำความรู้สึกตัวอยู่แต่ต้องไม่เครียดนะถ้าเครียดเมื่อไหร่ก็แปลว่าจิตเป็นอกุศล แต่นี้ในคนที่เขาไม่เคยปฏิบัติเลยเขาอาจจะมองว่าโอ้ยมึงจะเคร่งเครียดไปอะไรนักหนา นะอย่างเช่นพอถึงวันพระทีก็รักษาศีลบททีอุโบสถทีแต่เพื่อนชวนไปทานข้าวที่โน่นที่นี่ก็ไม่ยอมไปเขาอยากหาว่าเคร่งเครียด ถึงเวลาก็จะ สวดมนต์นั่งสมาธินะคนอื่นเขาก็จะมองว่าเคร่งเครียดเพราะมันไม่เคร่งเครียดในสายตาคน ที่ไม่ปฏิบัติก็คือ อยากกินก็กินอยากเที่ยวก็เที่ยวอยากเล่นก็เล่นนั่นคือไม่เคร่งเครียดสำหรับเขา เขาคิดว่าอย่างนั้นนะคือการพักผ่อน ไปเที่ยวที่โน่นที่นี่หรือการไปนอนหลับซะยังดีกว่าอะไรเงี้ยแต่คนที่ภาวนาจะรู้ดีว่าการมีสติระลึกรู้อยู่ต่อเนื่องเนืองๆไปตลอดทั้งวันอันนี้เป็นเรื่องที่ควรจะต้องทำเคร่งแต่ไม่เครียด นะ แต่ก็ต้องสังเกตดูด้วยว่า ถ้าหย่อนก็ต้อง ดึงหน่อยถ้าตึงก็ต้องผ่อนหน่อยอย่าทำด้วยอำนาจของความอยากจนเกินไปก็จะทำให้กลายเป็นเสียมากกว่าดีนะ
คำถามจากคุณเกตแก้วขุนชำนาญ หลังจากฝึกเดินจงกรมตามคำสอนของพระอาจารย์ รู้สึกว่าการรับรู้ระยะทาง ระยะเวลามันอยู่ใกล้ปัจจุบันขณะ ไม่พะวงกับเวลาหรือระยะทางที่เหลือ เดิมทีจะเดินไปก็จะคิดไปว่าเมื่อไหร่จะหมดเวลา เดินอีกไกลไหม ปรุงแต่งไปกับอนาคตค่ะ
ถูกแล้วล่ะอยู่กับปัจจุบันขณะก็จะรู้เองว่าเดินแค่เดิน นะไม่ใช่เดินเพื่อที่จะเป็นอะไรขึ้นมาหรือที่เพื่อที่จะถึงไหน นะกินเพื่อกินเดินเพื่อเดินนั่งเพื่อนั่งนอนเพื่อนอนหายใจ ก็เพื่อหายใจนั่นแหละ นะไม่ได้เพื่ออะไรอย่างอื่น นะถ้ามันอยู่กับปัจจุบันแล้วเนี่ยมันก็จะ หมดความคาดหวังในอนาคต นะก็จะอยู่แค่ นะทุกขณะที่มันกำลังเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงให้เห็นอยู่ในขณะนั้นนะอันนี้คือการเดินจงกรม ทีนี้ถ้าไปคาดหวังว่าเมื่อไหร่จะหมดเวลาเมื่อไหร่จะได้นั่งสักทีมันก็จะทุกข์ขึ้นมาทันทีเราจะเห็นด้วยตัวของเราเองนะ ทำถูกแล้ว
สุวรรณา 3 คำถามนะเจ้าคะ ขอเรียนถามว่าเราเห็นจิตที่มีกิเลสหรือโทสะเกิดขึ้น แต่เราไม่มีกำลังพอจะละกิเลสหรือโทสะ จะทำอย่างไรดีคะ
เขาไม่ได้ให้ละกิเลส พระเจ้าสอนให้ละความอยากที่จะละกิเลส นะละอะไรละตัวสมุทัย นะ ละตัวไม่อย่าไปละตัวโทสะนะ ละตัวสมุทัยคือความอยากที่ให้โทสะมันหายไป นะ หรือแม้กระทั่งความอยากที่จะให้ความอยากมันหายไป <laughs> อะไรอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นนะโทสะเวลาเกิดขึ้นเราเห็นอาการขุ่นมัวของจิต นะที่จริงแล้วคือเห็นอาการของจิตนั่นเองเป็นเพียงอาการของจิตอย่างหนึ่ง นะ อันเมื่อไปเห็นอาการนั้นแล้วพอมันเป็นอารมณ์ที่ไม่น่าชอบใจฉันไม่อยากให้ไอ้ตัวโทสะนี่อยู่ในใจฉันนานๆอยากให้มันดับไป นะเราก็พยายามที่จะไปจัดการกับโทสะ มันจึงเหมือนกับว่าเราเอาความอยาก นะเอาตัณหาไปละโทสะ นะหรือเอาโลภะไปละโทสะ นะเอากิเลสไปล้างกิเลสยิ่งล้างก็ยิ่งเลอะเทอะกันไปใหญ่เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราคือ ย้อนกลับมาดูสังเกตดูใจตัวเองที่อยากให้มันหาย นะละที่ความอยากนั้นอย่าไปละที่ตัวโทสะแค่นั้นเองนะ
อีกคำถาม เมื่อก่อนเป็นคนสวดมนต์ภาวนา แต่ทำไมอยู่ๆก็มีจิตที่ขี้เกียจไม่อยากสวดมนต์คะ
ก็ต้องฝืนแค่นั้นเองนะใครก็สามารถขี้เกียจได้ทั้งนั้นนะมีสิทธิ์ที่จะขี้เกียจ แต่ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็ลงมือทำแค่นั้นแหละ นะ เพราะฉะนั้น สิ่งที่ครูบาอาจารย์ท่านมักจะสอนคือขี้เกียจก็ทำขยันก็ทำไอ้เรื่องของการทำความดีเนี่ยนะโดยเฉพาะเรื่องของการภาวนาโดยเฉพาะการสวดมนต์เนี่ยถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการเจริญภาวนา ขี้เกียจก็สวด ขยันก็สวด นะ ถ้าเรื่องที่ดีต้องเป็นอย่างนั้นนะแต่ถ้าเรื่องเป็นอกุศลเนี่ยไม่ควรทำขยันก็ไม่ควรจะทำนะเป็นอย่างนั้นนะ
คำถามสุดท้าย อยู่ๆก็ไม่อยากถวายน้ำบูชาพระพุทธรูป เพราะจิตคิดไปว่าไม่ถูกต้อง เพราะจริงๆท่านดื่มไม่ได้ อย่างนี้บาปหรือไม่คะ
ก็ไม่รู้
ตอนนี้เลยคิดจะยกเลิกไม่ถวายน้ำแล้ว จิตจะไม่ได้คิดอีกค่ะ เพราะถวายทีไรเหมือนจิตอีกตัวก็คิดไม่ดีค่ะ ขอความเมตตาพระอาจารย์เจ้าค่ะ
จะถวายทำไม <laughs> นะสิ่งที่คนโบราณเขาทำกันคือการถวายข้าวพระพุทธแน่นอนแล้วก็มีน้ำดื่มอยู่ด้วย นะพอถวายเสร็จท่านก็ลา นะลาข้าวพระพุทธอะไรเงี้ยนะ ที่จริงที่สิ่งที่ท่านทำก็คือการบูชาคุณของพระพุทธเจ้า แต่เดี๋ยวนี้เราเห็นเกลื่อนเลยตอนนี้นะหน้าพุทธรูปในวัดต่างๆมีขวดน้ำตั้งอยู่ ไม่ยอมลาสักทีหลวงพ่อก็ฉันขวดเดิมอยู่นั่นแหละมาอาทิตย์หนึ่ง <laughs> นะเพราะฉะนั้นเขาทำเพื่อบูชาคุณเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้อยู่แล้วนะว่า นะ เรามีปัญญาเหนือกว่านั้นนะเหนือกว่าที่จะต้องมาทำอะไรที่แปลกๆอย่างนั้นนะที่เราทำเองก็ไม่สบายใจเนี่ยก็เลิกทำซะ นะแล้วก็บูชาคุณด้วยใจของเราด้วยการปฏิบัติของเราเนี่ยนะอย่าไปทำแค่เพียงอามิสบูชาลงมือปฏิบัติบูชา นะทุกครั้งที่จะทำพูดคิดอะไรก็นึกถึงคุณของพระรัตนตรัยอย่างเงี้ยนะ ทุกครั้งที่จะไปทำผิดคิดชั่วอะไรก็นึกถึงคุณของพระรัตนตรัยเป็นเครื่องห้ามตัวเองเอาไว้อย่างเงี้ยเป็นต้นไอ้งั้นมีคุณค่ามากกว่าที่จะเอาแก้วน้ำไปตั้งไว้เอาขวดน้ำไปตั้งไว้ นะบางทีก็มีหลอดดูดอีกต่างหากนะ ต่อไปคงจะมีกาแฟมี นะชาอะไรต่อมีอะไรไปตั้งแล้วมั้งนะต่อมาว่านะ เพราะฉะนั้นอะไรที่มันประหลาดก็อย่าไปทำทำแล้วไม่สบายใจอย่าไปทำถ้าเรารู้อยู่แล้วว่า นี่คือการบูชาคุณของพระรัตนตรัยนะ
คุณ บุญมนัสยาพร้อม ทำอย่างไรให้มีสมาธิและเกิดปัญญาเพื่ออ่านหนังสือสอบจำนวนมากอย่างเร่งด่วนได้เจ้าคะ
นี่เขามีงานวิจัยของฝรั่งนะว่าต้องรอให้ไฟลนก้น <laughs> นะ นิสัยคนส่วนหนึ่งเป็นงั้นนะเพราะมันจะไป นะมีสารเคมีชนิดหนึ่งในสมองอาตมาจำชื่อไม่ได้แล้วมันเป็นตัวทำงานแล้วทำให้เกิดความจำได้ มันเป็นวิธีการเอาตัวรอดของมนุษย์มันเหมือนอะไร นะมันเหมือนคนที่พอไฟไหม้แล้วยกโอ่งน้ำออกจากบ้านได้นะมันเป็นสารตัวนั้น นะ มันเหมือนกันเวลาไฟลนก้นขึ้นมาเนี่ย จะอ่านก็ขี้เกียจหันไปหยิบโทรศัพท์มือถือมานั่งเล่นดีกว่าอะไรเงี้ยนะพอใกล้ๆขึ้นมาจริงๆที่มันจะเอาเป็นเอาตาย นะมันจะเอาเป็นเอาตายเพราะวิธีการง่ายๆถ้าเอาแบบโลกๆนะก็คือ นะกำหนดเวลาให้ตัวเองอย่างเช่นวันนี้จะต้องทำการบ้านให้เสร็จก่อนที่จะไปทำอะไรอย่างอื่นก่อนที่จะไปเล่นมือถืออย่างนี้เป็นต้น นะ ฝึกให้เป็นนิสัยเลยถ้าการบ้านไม่เสร็จจะไม่ทำอย่างอื่น นะทีนี้เหมือนกันเวลาจะดูหนังสือสอบก็ใช้วิธีการอย่างเดียวกันโอ้เยอะแยะเลยวิชานี้ยังไม่รู้วิชานั้นก็ยังไม่รู้ นะบางทีไปเร่งเอาตอนใกล้สอบเอาเข้าจริงมันไม่ทัน มันก็ควรจะต้องวางแผนไว้ตั้งแต่ต้นเลยอย่างเช่นขณะที่เรียนหนังสือ นะหลังจากที่ก่อนที่จะเข้าห้องเรียนอ่านหนังสือก่อน อ่านบทเรียนที่จะเรียนซะก่อน นะแล้วตั้งประเด็นคำถามไว้ในใจก่อนว่า เราจะถามอะไรอาจารย์เพราะอันนี้เราไม่เข้าใจ นี่เป็นต้นนะพอในชั่วโมงก็ต้องเข้าใจให้จบในชั่วโมงให้ได้ และขณะที่อ่านทำเครื่องหมายไว้ตรงไหนที่เป็นข้อความที่น่าสนใจที่อาจารย์น่าจะไปออกข้อสอบอย่างนี้เป็นต้นทำมาตั้งแต่เบื้องต้นนะทีนี้พอใกล้สอบปุ๊บย้อนกลับมาดูเฉพาะไอ้ที่เราทำเครื่องหมายไว้แค่นั้นก็พอแล้วสำหรับการที่จะสอบ นะเหลือเฟือพอที่จะสอบผ่านได้เหมือนเถอะ นะทีนี้อยู่ๆพอใกล้จะสอบแล้วอยู่ๆจะต้องมาฝึกสมาธิเพื่อให้เกิดปัญญาจำได้ทำให้ตายก็ไม่มีสมาธิ นะมันทำไม่ได้นะสมาธิเกิดเมื่อไม่ตั้งใจที่จะให้มันเกิดนะสร้างเหตุปัจจัยแห่งสมาธิอย่างเช่นอะไรใจมีความสุขซะก่อน นะทีนี้ถ้าเกิดเครียดว่า จะสอบอยู่แล้วยังไม่ได้อ่านหนังสือเลยหรืออ่านหนังสือยังไม่หมดเลย จิตเครียดอย่างนั้นมันไม่มีทางเกิดสมาธิได้เพราะฉะนั้นทำให้ใจเป็นสุขซะก่อนตอนนี้ อ่ะสอบได้ก็ดีสอบไม่ได้ก็ซ่อมวะอะไรอย่างเงี้ยนะวางใจยอมรับความเป็นจริงให้ได้ซะก่อน นะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่อยอ่านนะพอใจมันไม่เครียดมันก็จะจำอะไรได้ง่ายขึ้น นะแล้วก็ดูว่าวิชาไหนที่เราไม่เข้าใจมากที่สุดนะรีบดูวิชานั้นวิชาไหนที่พอจะถูไถไปได้ปล่อยผ่านไปก่อนอะไรอย่างนี้เป็นต้นหรือวิชาไหนที่คนที่มันจะต้องจำตัวเลข สูตรอะไรพวกนี้นะอันนั้นก็ต้องไปดูไปทบทวนตัวไหนที่ นะใช้ นะเป็นต่อเป็น นะอัตนัยอย่างเงี้ยนะโอเคพอจะด้นเดาได้ก็ค่อยวางทีหลังนี่เป็นต้นลองดูนะอันนี้เทคนิคของพระรูปหนึ่งแค่นั้นเองนะ
คุณสุภาวดีบุตติ กราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ ลูกสาวเป็นคนขี้กลัวมาก เวลาที่คนใกล้ชิดเสียชีวิต เราจะบอกสอนลูกอย่างไรไม่ให้กลัวคะ
ก็เป็นเรื่องยากอยู่พอสมควรนะเพราะความกลัวเป็นโทสะอย่างหนึ่งที่มันอยู่ในใจของเราอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นเวลามี คนตายก็ต้องอธิบายให้ฟังว่าความคือเด็กเนี่ยเด็กไทยเนี่ยส่วนมากเราถูกหลอกมาตั้งแต่เด็กๆแล้วว่า นะคนตายคือผี นะจะต้องไปหลอกคนนั้นหลอกคนนี้อะไรเงี้ยนะ หรือบางคนก็มักจะบอกลูกว่าเนี่ยคุณยาย ตายไปแต่คุณยายไปเป็นนางฟ้าไปอยู่บนสวรรค์ละคอยดูหนูอยู่คอยปกป้องดูแลหนูอยู่นะอะไรนะลองพูดในมุมนี้ดูแต่ว่าพูดในมุมนี้ก็กลายเป็นเรื่องหลอกเด็กอีก นะลองพูดในมุมอื่นว่าความตายเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตเหมือนต้นไม้ที่ นะมันตายไป นะแต่มันก็ทิ้งลูกไปแล้วลูกนั้นก็เกิดมาเป็นต้นไม้ต้นใหม่ นะเหมือนกันนะญาติพี่น้องที่เสียชีวิตไปก็ นะที่จริงแล้วไม่ได้ตายไปไหนเลยแต่ว่า ส่วนหนึ่งของชีวิตท่านเนี่ยก็อยู่กับแม่อยู่กับลูกอยู่กับหลานต่อไปในอนาคตนะฮะ นะเพราะฉะนั้นท่านก็ไม่ได้ตายจากไปไหนแค่เป็นการเปลี่ยนแปลงจากรูปแบบหนึ่งไปสู่รูปแบบหนึ่งแค่นั้น หรือในลองหาวิธีการอธิบายในมุมอย่างเงี้ยหรืออาตมาชอบวิธีการของหลวงปู่ติณทันที่ท่านอธิบาย เกี่ยวเรื่องเหล่านี้นะเราอยู่ที่ไหน นะเราไม่เคยมีมาก่อนเมื่อก่อนเราเป็นเซลล์หนึ่งที่อยู่ในท้องของแม่นะผสมกับไข่ของแม่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ก่อตัวขึ้นมาแล้ววันหนึ่งก็คลอดออกมาจากท้องแม่แล้ววันหนึ่งก็แก่ก็เจ็บก็ตายเพราะฉะนั้นเราจริงๆก็ไม่เคยมีอยู่ ท่านอธิบายไว้อย่างนี้หรือเมฆมาจากไหน ก่อนหน้านั้นมันเป็นเพียงน้ำที่ อยู่ในคลองในมหาสมุทรในแก้วกาแฟ อะไรสักอย่างหนึ่งเสร็จแล้วก็ระเหยกลายเป็นไอน้ำขึ้นไปเกิดการควบแน่นขึ้นมาแล้วก็ จับตัวเป็นหยดน้ำฝนตกลงมานะก็กลายเป็นน้ำในคลองในมหาสมุทร ในแก้วกาแฟเปลี่ยนแปลงแค่นี้เอง นะเพราะฉะนั้นน้ำกาแฟจริงๆก็ไม่เคยมีน้ำในคลองจริงๆก็ไม่เคยมีเมฆจริงๆก็ไม่เคยมีมีแต่เพียงการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนผ่านของอย่างหนึ่งไปสู่อย่างหนึ่งแค่นั้นเอง
คำถามจากคุณภาสิริ ขอคำชี้แนะวิธีวางจิตอย่างไรเวลาเห็นคนอื่นโลภ เช่น ไปวัดเห็นเขาตักอาหารกลับบ้านมากมาย ความคิดแล่นว่าทำไมเขาโลภจริงๆนะ แค่กินอิ่มมื้อมื้อเองจะตักเอากลับทำไม รู้สึกใจเศร้าๆไม่สบายใจเมื่อเห็นค่ะ
ก็ต้องให้อภัยเขาเราเองก็เคยเป็นอย่างนั้นไอ้คำว่าเป็นอย่างนั้นไม่ได้แปลว่าเคยไปตักอย่างนั้นนะเราก็เคยโลภอย่างนั้นอาจจะโลภในเรื่องอื่นๆแต่ละคนมีความดีความชั่วแตกต่างกันนะเราทุกคนต่างกระดำกระด่างทั้งนั้นไม่มีใครขาวบริสุทธิ์ใช่ไหมล่ะบางทีเราก็ดีเรื่องหนึ่งแล้วก็เสียเรื่องหนึ่งนะคนนั้นก็อาจจะเสียเรื่องเนี้ย นะละโมบเรื่องอาหารเนี่ยนะแต่ว่าเรื่องอื่นก็อาจจะดีก็ได้ มันก็ให้อภัยเขาว่าเขาไม่รู้เขาถึงทำอย่างนั้นเหมือนบางครั้งเราเองก็ไม่รู้ นะเราจึงทำอะไรบางอย่างที่มันอาจจะดูไม่เข้าท่าในสายตาคนอื่นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องให้อภัยเราต่างคนต่างไม่รู้เราต่างคนต่างเป็นเพื่อนร่วมทุกข์กันอย่างนั้น นะเพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจอย่างเงี้ยมันก็วางใจได้ นะ เขาอาจจะมีญาติ ที่รออยู่ที่บ้านอีกหลายคนอาจจะมีหมาแมวที่อยู่ที่บ้าน ที่จะต้องดูแลเลี้ยงดูที่เขาจะต้องเอาอาหารไปให้อาตมาเคยมีความรู้สึกนี้เหมือนกันเวลาไปบิณฑบาตแล้วเห็นพระ บางรูปหอบหิ้วพลุงพลัง ลากรถเข็นนะตามในเมืองจะเห็นภาพอย่างนั้นนะ ก็มีความรู้สึกว่าท่านจะหอบไปทำไมนักหนาเต็มบาตรแล้วก็น่าจะกลับวัดมันจะเป็นต้องไปรับทุกคนก็ได้อะไรเงี้ย อันนั้นความคิดของเรา แต่ในความเป็นจริงท่านอาจจะมีลูกศิษย์วัดอีกหลายคนที่อาศัย ท่านอยู่ในการที่จะต้อง ได้รับอาหารเพื่อจะต้องไปเรียนหนังสืออาจจะมีหมาแมวอีกหลาย 20-30 ตัวที่โยมไปปล่อยทิ้งไว้ในวัดแล้วท่านต้องดูแลรับผิดชอบอะไรเงี้ย ซึ่งเราไม่มีทางเข้าใจถ้าเราไม่ได้อยู่ เราไม่ได้เป็นท่าน นะเหมือนกันเพราะฉะนั้นลองวางใจอีกแบบหนึ่งดูนะ เข้าใจเขาให้อภัยเขาแล้วก็รักษาใจตัวเองให้เป็นปกตินะฮะ
ปฏิบัติแล้วไม่ก้าวหน้า เกิดความท้อแท้ จะมีวิธีแก้อย่างไรคะ
ก็ ถ้ามันท้อแท้ก็ต้องปลูก ศรัทธาสักหน่อยหนึ่งนะ ปลูกศรัทธานิดนึงคือศรัทธาก็คืออะไรนะตอนนี้แสดงว่าความ มั่นใจในการที่จะปฏิบัติเริ่มลดลงละไปฟังธรรม ไปหาครูบาอาจารย์ไปสนทนาธรรมกับเพื่อนนักปฏิบัติด้วยกัน อะไรเงี้ยนะฮะมันจะทำให้เราเกิดมีความเพียรขึ้นมาเกิดแรงฮึดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งหรือไม่ก็ไปเข้าคอร์สบ้าง นะคอร์สที่โน่นที่นี่จะไม่จำเป็นต้องไปติด แปะอยู่กับ ครูบาอาจารย์ท่านเดียว ถ้าเห็นว่าปฏิบัติแล้วไม่ได้ผลเพราะครูบาอาจารย์เนี่ยบางทีบางท่านท่านก็ส่งเราไปถึงระดับหนึ่ง นะพอจะไปต่อ อาจจะไม่ตรงกับจริตนิสัยของเราแล้วมันก็ต้องลองเปลี่ยนครูบาอาจารย์ดู นะลองสอบถามคนอื่นเขาดูอะไรเงี้ยแล้วมันอาจจะคลิกอะไรขึ้นมาในใจของเราขึ้นมาก็ได้นะมันลองไปปรับตรงนี้ดูสักนิดหนึ่ง นะท้อได้นะแต่อย่าถอยแค่นั้นแหละนะเพราะถ้าถอยถอยอีกหลายชาตินะฮะ คำถามสุดท้ายแล้วกันสำหรับวันนี้นะ หมดแล้วเหรอ10 ข้อแล้วใช่ไหม โอเคถ้าอนุโมทนาบุญกับโยมที่ส่งคำถามมานะเดี๋ยววันพระหน้าก็ค่อยมาเจอกันอีกทีนึง